สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ restore จาก Windows Phone 8.1 Preview ไปยัง Windows Phone 8 หรือ LumiaBlack นะครับสำหรับผู้ใช้ที่ยังไม่พอใจในการใช้งาน Windows Phone 8.1 Preview ด้วยความที่มันเป็นเวอร์ชันสำหรับนักพัฒนาหรือเวอร์ชันทดลองนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ รวมไปถึงบั๊กต่างๆ ก็ยังไม่ถูกแก้ไข และฟีเจอร์ก็อาจจะยังมาไม่เต็ม และการ restore ครั้งนี้ข้อมูลทุกอย่างจะหายไปนะครับ ต้องยอมรับต้องรับทราบไว้ก่อน คือเหมือนตอนที่เราซื้อเครื่องมาใหม่เลย การตั้งค่าเริ่มใหม่หมด แนะนำเพื่อนๆสำรองข้อมูลที่สำคัญไว้ก่อนโดยเข้าไปที่ Setting แล้วก็ Backup นะครับ ก่อนที่จะทำการ restore ดังกล่าว เอาเป็นว่าเข้าใจกันนะครับ คือข้อมูลจะหายไปทั้งหมด อันดับแรกเราต้องมีโปรแกรมจากโนเกียก่อนนะครับ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ ThaiLUMIA นะครับ นอกจากนี้จะมีวิธีด้วยโดยเข้าไปในหมวดทิป แล้วก็จะมีกระทู้ชื่อว่าการดาวน์เกรดนะครับ เริ่มแรกเราต้องดาวน์โหลดโปรแกรมต้องติดตั้งดาวน์โหลดแล้วก็ต้องติดตั้งโปรแกรมซอฟต์แวร์ Recovery Tool นะครับ นี่ผมดาวน์โหลด ก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่ง ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ข้อแม้นิดหนึ่งนะครับ คือเราต้องมีพื้นที่ในคอมพิวเตอร์ใน Drive ที่ติดตั้งโปรแกรม 2 กิกขึ้นไปนะครับ เพื่อมันจะดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์มา แล้วก็ติดตั้งลงไปบนสมาร์ทโฟนของเราอีกทีหนึ่งเราโหลดโปรแกรมมาแล้วมันก็จะเวลาติดตั้งมันก็จะดาวน์โหลด driver มาครับ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วย และใช้เวลาในการติดตั้งสักครู่หนึ่งตอนนี้ถึงขั้นการติดตั้งครับ ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยหลังจากนี้ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาถามว่าให้เรา restart หรือไม่ เราก็กดโอเคเพื่อ restart นะครับ และหลังจากเรา restart เสร็จแล้ว เครื่องก็จะบูตขึ้นมาในหน้าต่างโดยมีหน้าต่างของ Nokia Software Recovery Tool ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เราติดตั้งต่อไป โดยหน้าต่างโปรแกรมต่างๆที่เราก่อนหน้ามันก็จะยังอยู่เหมือนเดิม หลังจากนี้เราก็กด Install เพื่อการติดตั้งในขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็กด next ตามระเบียบครับ accept next อันนี้จะให้แสดงไอคอนที่หน้าจอนะครับ เราก็กดไป ถ้าเราต้องการ restore กลับทันทีนะครับ เราก็กดตัวนี้ Run Nokia Software Recovery Tool นะครับ มันก็จะเปิดโปรแกรมให้อัตโนมัติ รอสักครู่ครับ ก็กด Allow Access นะครับ กดอีกครับ ระหว่างทำต้องมี การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะดาวน์โหลด driver แล้วก็ดาวน์โหลด เฟิร์มแวร์ด้วย จากนั้นก็เสียบสาย USB เข้ากับ คอมพิวเตอร์แล้วก็เข้ากับ Nokia Lumia ของเรานะครับ เราก็ต้องรอสักพักหนึ่ง จากนั้นเครื่องก็จะเชื่อมต่อกันเองอัตโนมัติ หลังจากนั้นมันก็จะแสดงข้อมูลของอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่อไป ในที่นี้ผมใช้ Nokia Lumia 1320 ในการ restore กลับเป็น Windows Phone 8 นะครับ โดย โปรแกรมมันก็จะถามว่าเราจะอัปเดต สมาร์ทโฟนของเราเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดหรือเปล่า และให้คำเตือนว่าการอัปเดตครั้งนี้ข้อมูลจะหายไปทั้งหมด เหมือนเราซื้อเครื่องมาใหม่โดยจะไม่มีข้อมูลใดๆเหลือทั้งสิ้น ซึ่งเราต้อง backup ไว้ก่อนโดยเข้าไปที่ Setting แล้วก็ Backup หลังจากนั้นเมื่อเรา backup เสร็จแล้วเราก็กดตกลง จากนั้นก็ยอมรับเงื่อนไข ก่อนหน้านี้ครับมันก็จะเตือนปกติ แล้วกด Continue ต่อไป จากนั้นมันก็จะ ค้นหาเฟิร์มแวร์เวอร์ชันล่าสุด จากเซิร์ฟเวอร์ รอสักครู่หนึ่งก็จะดาวน์โหลดนะครับ การดาวน์โหลดนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ขึ้นอยู่ กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆว่า จะเร็วแค่ไหนก็เวลาเท่านั้นนะฮะ ก็ใช้เวลา นานพอสมควร แต่เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็จะใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 15 นาทีครับ ในการติดตั้งเฟิร์มแวร์ลงอุปกรณ์ Lumia ของเรา หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่โหมด Install อัตโนมัติ แล้ว Nokia Lumia ของเพื่อนๆก็จะดับลงไปนะครับ เหมือนรีเซ็ตแล้วก็จะขึ้นหน้าสีแดงขึ้นมา แล้วก็จะมีแถบสีน้ำเงิน ซึ่งเพื่อนๆสามารถสังเกตได้จากมือถือของเพื่อนๆเอง แล้วก็บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เห็นนะครับ เปอร์เซ็นต์มันก็จะนับไปพร้อมๆกัน แถบนี้ ใช้เวลาไม่เกิน 15 นาทีครับ และห้ามถอดสายออกในเวลานี้นะครับ ห้ามถอดสายเด็ดขาด ไม่งั้นเครื่องของเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาอาจจะเป็นที่ทับกระดาษไปโดยปริยาย นี่ใกล้เสร็จแล้วครับ หลังจากการดาวน์โหลดเสร็จ มันก็จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับตอนนี้ก็รอต่อไปครับ ตอนนี้รีเซ็ตอีกครั้งหนึ่งแล้วอย่างที่บอกครับ มันก็เตือนไว้ห้ามถอดสายเคเบิลออกจากอุปกรณ์ทั้งสองตอนนี้ผมในโทรศัพท์ยังขึ้นหน้าคำว่าโนเกียอยู่นะครับ ตอนนี้ก็นับวิถอยหลังนะครับ ใช้เวลาสักครู่ หลังจากนับวิเสร็จมันก็จะเข้าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขึ้นหน้านี้แสดงว่าเพื่อนๆกลับไปใช้ Windows Phone 8 เหมือนเดิมแล้วครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นในการติดตั้ง ในการดาวน์เกรดกลับไปใช้ Windows Phone 8 จาก Windows Phone 8.1 เวอร์ชันนักพัฒนาหรือ Windows Phone 8.1 Preview for Developer นะครับ ก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับ ไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ